พบเจอปัญหาเหล่านี้มั่งคะ หน้าหมองคล้ำ มีสิวอุดตัน รูขุมขนกว้าง พักผ่อนไม่เพียงพอ และบวกด้วยอายุเรามากขึ้นจะเลขสามแล้ว วันนี้นะคะ บุ๋มมีตัวช่วยดีๆจะมาแนะนำนะคะ ว่าบุ๋มใช้ตัวไหนนะคะ ถึงทำให้หน้าแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไปดูกันค่ะ
นี่เลยค่ะ Cell by Cell Serum ที่มีส่วนผสมเปปไทด์เข้มข้นถึง หก ชนิด น้ำแร่ธรรมชาติจากต้นบอนไซและดอกไม้ป่าจากเกาหลี ที่ช่วยลดริ้วรอย เพียงแค่ทาก็สามารถฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆค่ะ ช่วยกระชับผิวให้เต่งตึงดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ บุ๋มค่อนข้างที่จะชอบเนื้อครีมของเขามากๆเลยค่ะ ทาแล้วมันฉ่ำวาวอิ่มน้ำสุดๆไปเลย ตั้งแต่บุ๋มใช้มาผิวหน้าดีขึ้นมากๆเลยค่ะ รูขุมขนกระชับมากขึ้น หน้าขาวใสเรียบเนียน หมดกังวลเรื่องริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ปรับสมดุลให้ผิวแข็งแรง ผิวหน้ายังดูแลเด็กลงอีกด้วยนะคะ บุ๋มใช้แค่ Cell by Cell Serum เป็นประจำนี่แหละค่ะ เช้าเย็น ก็จะได้ผิวหน้าที่สุขภาพดียิ่งขึ้น ผิวหน้าที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝันเลยจ้า
แนะนำเลยจริงๆค่ะ ตัวนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำหรือว่าริ้วรอยเป็นหลักนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีจริงๆค่ะ เทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพียงแค่ทานิดเดียวค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าดียังไงนะคะ ต้องลองเลยค่ะ Cell by Cell Serum จ้า